วันนี้ขอคุยนะ ถูกใจลุงตู่มากเลยวันนี้ เดี๋ยว ขอบคุณนะ
มันใช่เวทีไหมผมไม่รู้กัน ผมเลยไม่รู้ ทำอะไรได้บ้างที่รัฐสภาเนี่ยผมไม่รู้ตอนนี้ ท่านประธานก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย มันอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ ท่านประธานดูแลไม่ไหวหรอกครับทุกคนต้องช่วยกัน
เจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อนะครับเดี๋ยวจะ
Go all out. Sunny season is here. Make it a high-key summer.
มัน ทุเรศ
Eyewear starting at fifty-five dollars. Whatever you have planned this summer.
คนดีกลายเป็นผู้ร้าย
ท่านประธานดูแลไม่ไหวหรอกครับทุกคนต้องช่วยกัน
เจ็ดนาฬิกา
ท่านประธานดูแลไม่ไหวหรอกครับทุกคนต้องช่วยกันเอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย มันอะไรเกิด เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุน เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภา เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย แถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ยแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ยข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ยข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ยแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ยแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภา เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย
คนไม่มีจะกินนะ อยู่แถวแถวกกอกอ่ะเต็มเลย ไม่สบาย จะไปหาหมอก็ลำบาก เยอะแยะ เจ็บหัวแม่โป้งตีน คิดไม่ได้นะ เงินนะมีไหมนะเงินนะมีไหมเนี่ยแค่นั้นแหละ ชอบนายกตู่ก็ข่าวเนี่ย